ทำไมคนถึงชอบคิดว่าเหงือกร่นมันจะต้องเป็นไปตามวัย และคุณหรือเปล่าคะที่อยากจะแก่ตัวไปเป็นคุณป้าหรือคุณยายที่ไม่มีเหงือกร่น ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ หมอนิดมีคำตอบให้คุณค่ะ ในเรื่องของเหงือกร่นวันนี้หมอนิดอยากจะเล่าให้ฟังเป็นภาษาชาวบ้าน ไม่มีภาษาหมอ เอาแบบฟังทีเดียวแล้วเก็ตและนำไปใช้กันได้เลย แต่ก่อนอื่นขอให้ดูภาพนี้อย่างเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ ถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วฝังลงไปในดิน แล้ววันดีคืนดีก็มีตัวหนอนมีแมลงมาเซาะรอบๆต้นไม้ทำให้ดินรอบๆตรงนั้นมันทรุดตัวลงไปพอดินมันทรุดตัวหญ้าที่เคยคลุมดินอยู่ด้านบนมันก็ทรุดตามลงไป แล้วเราจะเห็นรากของต้นไม้โผล่เหนือดิน พอจะนึกภาพออกไหมคะ อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเหงือกร่นล่ะคะหมอ มันเกี่ยวตรงที่ ถ้าคุณเข้าใจภาพของต้นไม้ชัด คุณก็จะเข้าใจภาพในช่องปากชัด เพราะมันคือการเทียบเคียงที่ชัดเจนที่สุดละ ดังต่อไปนี้นะคะ ต้นไม้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนฟันค่ะ สิ่งที่เราเห็นลำต้นหรือว่าเห็นใบไม้ข้างบนเนี่ยมันคือตัวฟันด้านบน แต่จริงๆแล้วมันมีรากที่ฝังลงไปในดิน รากฟันเนี่ยมันฝังลงไปในกระดูกเบ้าฟัน กระดูกเบ้าฟันก็เปรียบเสมือนกับดิน ทำไมดินถึงทรุดคะ เพราะว่ามีหนอนมีแมลงไปไชรอบๆอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีหินปูนมีแบคทีเรียที่คอยกัดกร่อนให้กระดูกรอบๆฟันเนี่ยมันทรุดตัวลง พอกระดูกรอบๆฟันมันทรุดตัวลง เหงือกมันก็ตามกระดูกลงมา เหมือนกับที่หญ้าตามดินลงมา พอดินทรุดหญ้ามันตามดินลงมาด้วยใช่ไหมคะ หญ้าก็คือเหงือกค่ะ เหงือกมันก็จะตามกระดูกลงมา เราก็จะเห็นว่าเหงือกมันร่น แล้วก็จะมีรากฟันเผยอยู่ในช่องปาก นี่ไงคะ คืออาการเหงือกร่น ทีนี้ก็มาตอบโจทย์ของทุกๆคนว่า และเราจะป้องกันยังไงไม่ให้เหงือกเราร่น สรุปก็คือ ถ้าไม่อยากให้เหงือกร่น ก็อย่าไปทำให้กระดูกรอบๆฟันน่ะมันทรุด ถ้ากระดูกไม่ทรุด เหงือกก็จะไม่ร่น แล้วกระดูกมันทรุดจากอะไรคะ ก็ทรุดจากหินปูนที่อยู่รอบๆ แล้วมันปล่อยกรดออกมาทำร้ายเหงือกทำร้ายฟัน และทำยังไงถึงจะไม่มีหินปูนคะ รู้วิธีกันหรือยัง ถ้ายังแนะนำให้ไปดูที่ EP 5 แปรงฟันดีดีทำไมยังมีหินปูน อยากรู้ไหมคะทำไมเราแปรงฟันดีดีแล้วยังมีหินปูน ไปชมกันค่ะ EP 5 วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย